วันนี้มาอยู่ที่งาน Motor Expo 2025 ครับ มาที่บูธโตโยต้านะครับ เพื่อที่จะมาดูรถกระบะ ตัวใหม่ของเขานะครับ ตัว Travo ยังหล่อเลยนะ Toyota Travo ขนาด 2.8 นะครับ ตัวนี้นี่น่าจะชุดแต่งมีมาให้แล้วด้วยนะ สวยมากเลยนะ เห็นแล้วยังชอบเลยนี่ภายในนะครับ มาดูภายใน โอเคเลยนะ นี่เบาะไม่ได้เป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะผ้านะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะตัวนี้ โอเคเลยอะขอปิดนิดนึงนะ โอ้โหโอ้ ข้างในดีมากนะครับ ปิดแล้วเงียบสนิทเลย ถือว่าโอเคนะครับ ครับ มีจอ LED มาให้ด้วยนะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ โอ้พวงมาลัยสวยเลย นี่ข้างหลังก็กว้างนะ นั่งได้สบายนะครับ
ตัวขับสี่เกียร์ออโต้มันจะอยู่
โอเค ท้ายกระบะ ไว้ขนของได้เลยนะครับ เนี่ยกว้างเลยนะ Travo นะครับ ตัวนี้ไฟโอ้โหสวยเลย อันนี้คือมาพร้อมชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งก็เพิ่มไม่เท่าไหร่นะครับชุดแต่ง ถ้าเป็นตัวขับ4เกียร์ออโต้เนี่ยจะอยู่สัก1.2 ล้านตัวนี้นะครับ เวลาเปิดนี่ปล่อยได้เลยไหมเป็นไฮดรอลิกเจ๋งเลยนะครับ